พรพัฒน์ศรีขจรเดชา ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเพลงขวัญค่ะ คุณนัตยาทองเสนและสุดท้ายคุณริชชี่ค่ะ คุณอาราเน่ดิคาบาเลสนะคะ ทั้งสวยและหล่อนะคะ วันนี้มาเปิดไฟต้นคริสต์มาสไปพร้อมๆกันเรียนเชิญทุกท่านเก็บภาพความประทับใจไปได้เลยค่ะ ความสวยงามแบบนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะมีการเดินแบบแฟชั่นโชว์ ทุกท่านมองกล้องนะคะ ยิ้มสวยๆหล่อๆ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่านะคะ เดี๋ยวท่าน guest ของเรา4ท่านอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพอีกรูปหนึ่ง เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่โอเค ท่านผู้ว่ายังอยู่นะคะ ขออนุญาตเก็บภาพไปพร้อมๆกับหม่อมหลวงนะคะ ไม่ต้องเขินนะคะ ท่านยิ้มตลอดได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ สดใส mini heart ได้ mini heart ได้ ท่าน mini heart ได้นะคะท่านค่ะ ส่งหัวใจให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ relax ได้เลย โอเคนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวขอให้แขกคนพิเศษของเราทั้ง4ท่านอยู่ตรงกลางอีกช็อตหนึ่งนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็หม่อมหลวงด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณอรชรด้วยนะคะ อีกหนึ่งช็อตค่ะ มีเพิ่มเติมไหมคะ ผู้ใหญ่ท่านไหนจะถ่ายภาพเพิ่ม ฝั่งนี้ล่ะคะ อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอหนุ่มหล่อสาวสวยเราช็อตสุดท้ายนะคะ ปิดท้ายนะคะ relax ได้เลย เพลงขวัญ mini heart หน่อยโอเคโอเคดาวกระจาย โอเคนะคะ ทุกท่านได้เก็บภาพความประทับใจไปพร้อมกันนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ท่านด้วยค่ะ ขอบคุณคุณตงตงคุณตรีคุณเพลงขวัญแล้วก็คุณริชชี่อ๋อยังอยู่ <laughs> หลายช็อตนะคะ ผู้ใหญ่เยอะเหลือเกิน ท่านจะเซลฟี่เหรอคะ ฝากมือถือได้นะ ฝากมือถือได้นะคะ ทั้งสวยและก็หล่อนะคะวันนี้มามอบความสุขความสนุกสนานให้กับทุกท่าน นี่ยังไม่ได้ยินเสียงนะคะ คนเยอะขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามีการสัมภาษณ์พูดคุยเล็กน้อยด้วย หลังแฟชั่นโชว์เดี๋ยวเรามาร่วมสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ ของ guest คนพิเศษของเราโอเคนะ อ๋อดาวกระจายโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงคะท่านอ๋อเซลฟี่เหรอคะเซลฟี่ มีเซลฟี่ด้วย รัวๆเลยค่ะโอเค โอ้เยอะเลยโอเคขอบคุณค่ะแล้วก็เอาหมดจริงๆแล้วนะขอเสียงปรบมือให้กับสี่ท่านของเราด้วยค่ะสุดหล่อของเรานะคะคุณตงตงคุณตรีคุณเพลงขวัญแล้วก็คุณริชชี่นะคะขอบคุณมากนะคะทั้งสวยและหล่อแบบนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยสักเล็กน้อยหลังจากแฟชั่นโชว์ค่ะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่หลายท่าน